สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ สว่าน สาม ระบบตัวใหม่ล่าสุดของ Dewalt นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาเลย มีแรงบิดที่สูงที่สุดแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ คุณสมบัติต่างๆ รวมถึงการทดสอบการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับตัวรุ่น DCD เก้าเก้าเก้า ด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ถือว่าแรงแล้วอยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามารีวิวแล้วก็ทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวสว่านตัวใหม่ล่าสุดของ Dewalt นะ ต้องบอกเป็นตัวท็อปที่สุดของเขาแล้วนะตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น DCD หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แรงบิดเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตรเลย ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ตัวที่ผมเคยใช้งานก็จะเป็นตัว DCD เก้าเก้าเก้า เนี่ย ตัวนี้ก็สูงอยู่แล้วนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับ ผมสามารถใช้เจาะดงเจาะดินเนี่ยได้อย่างสบายนะครับ แต่ตัวที่ผมจะรีวิวตัวนี้เนี่ยนะครับ มีแรงบิดที่สูงกว่าด้วยนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพามาเปรียบเทียบตัว เก้าเก้าเก้า ด้วย แล้วก็ตัวใหม่ของเขาด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเซตที่เป็นกล่องเลยนะครับ เป็นเซตที่มีกล่อง T-Stack มาให้นะครับ ชื่อรุ่นเขาจะเป็น DCD หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอช หนึ่ง ที นะครับ มาพร้อมกล่องมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้ครบในนี้เลยนะครับ ราคาถ้าเป็นเซตตัวนี้นะครับจะอยู่สักประมาณนะครับ ประมาณนะ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเปล่านะครับ เรามีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็จะอยู่สักประมาณ หกพัน อะไรประมาณนี้นะครับผม โดยเครื่องมือช่างของ Dewalt นะครับ เขาจะรับประกันให้สูงสุดนะครับถึง สาม ปีเต็มเลยนะครับผม เราสามารถที่จะลงทะเบียนนะครับ รับประกันสินค้าของ Dewalt ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ ดูด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับผม ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ DCD หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม มีแท่นชาร์จ แท่นชาร์จตัวนี้สามารถชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อนนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ Power Stack ขนาด ห้า แอมป์ด้วยนะครับ นี่ครับ หนึ่งก้อนนะครับ มีตัวคลิป แล้วก็ตัว แม่เหล็กนะครับ ด้านข้างมาให้ มือจับนะครับ อยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่มือจับ โอ้ ยังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ ตัวเครื่องพร้อมเปรียบเทียบกับตัว เก้าเก้าเก้า ไปให้ด้วยในตัวเลยนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ขนาดของเขานะครับ ความยาวนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะสั้นกว่า เก้าเก้าเก้า นะ ตัวนี้จะมีความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อย เก้าสิบสาม มิลนะครับ หรือว่า สิบเก้าจุดสาม เซนนะครับผม ซึ่งถือว่าสั้นกว่านะครับ ตัว เก้าเก้าเก้า แต่ถ้าเป็นความโตนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะใหญ่กว่า เก้าเก้าเก้า นิดนึงนะครับผม ส่วนความสูงเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน น้ำหนักนะครับ ผมลองจับดูเนี่ยต้องบอกว่ามีน้ำหนักมากกว่า เก้าเก้าเก้า นะครับ อยู่หน่อยนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูเลยนะครับ มาดูตัว เก้าเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว DCD หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ตัวนี้ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ก็มากกว่าประมาณสัก สองร้อย กรัมนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นโซนมือจับของเราทั้งหมดนะ จะเป็นยางสีดำนะครับ มีการทำ texture มาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ นิ้วมือจับนะครับ ด้านหลังตรงง่ามมือก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับที่มือจับตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะ เผื่อเราใช้งานจับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว brushless motor ด้วยนะครับ เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน สามารถปรับ speed ได้สาม speed นะครับ ตั้งแต่ระดับที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ปรับได้หมดเลย มีระบบการทำงานก็ตั้งแต่การขันสกรูนะครับ การเจาะทั่วไปแล้วก็การเจาะกระแทกนะครับ โดยความเร็วรอบนะครับของการเจาะทั่วไปกับตัวเจาะกระแทกเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะ จะไม่เท่ากันนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นการเจาะเนี่ยนะครับ ความเร็วรอบสูงสุดเขาจะทำได้ที่ สองพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นเจาะกระแทกเนี่ยความเร็วรอบสูงสุดจะได้ที่ สองพันสองร้อย ห้าสิบ นะครับ รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้เป็นความเร็วรอบที่เขามีมาให้นะครับ โซนของห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นส่วนของโลหะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้นะช่วยระบายความร้อนต่างๆได้ดีนะครับ ตรงหัวจับนะครับ ก็จะเป็นตัวโลหะนะครับ สามารถจับดอกได้ตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลจนถึง สิบสาม มิลเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเทียบกับตัว DCD เก้าเก้า ก็คือตัวการใช้งานนะครับ ในส่วนของไฟฉายตัวนี้เราสามารถกดปุ่มที่นี่ได้เลยนะครับ จะมีตั้งแต่การปิดไฟนะครับ ไม่ใช้ไฟไฟ แอล อี ดี เลยนะครับ หรือว่าจะเปิดขึ้นมาแล้วให้ดับเอง ยี่สิบ วินาทีก็จะดับไปเองนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบลักษณะไฟฉายไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ใช้งานเป็นไฟฉายได้ อีกหนึ่งข้อดีนะครับ เราสังเกตดูนะครับ ตัว ตัวไฟเขาเนี่ยสามารถปรับองศาได้ถึงสาม สามองศานะครับ ในการใช้งาน นี่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว เก้าเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เราจะต้องมีการเลื่อนสวิตช์เอานะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถปิดไฟได้นะครับ เราจะได้เป็นไฟน้อย ไฟกลาง แล้วก็ไฟสูงที่เป็นไฟฉายไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่สามารถปรับองศาได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีไฟสองดวงข้างๆตัวนี้เป็นไฟอะไร ซึ่งตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสังเกตดูที่นี่นะครับ เขาเขียนว่า anti rotation เขาจะมีระบบการป้องกันการสะบัดให้ครับ เวลาเราใช้งานเครื่องแล้วเกิดการติดแล้วก็เครื่องสะบัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ตัวไฟตรงนี้เขาก็จะสว่างขึ้นมานะครับ เตือนให้ว่าตอนนี้เครื่องเขามีการตัดการทำงานให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เก้าเก้า นะครับ จะไม่มีนะ นะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่าง ที่เราจะนะครับ เปรียบเทียบได้ชัดเจนระหว่างตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับตัว เก้าเก้าเก้า นะครับผม โดยแบตเตอรี่ที่เขาแนะนำนะครับ ก็ควรเป็นแบตเป็นแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานที่สูงหน่อยนะ อย่างตัวนี้เป็น power stack ขนาด ห้า แอมป์ที่เขาแถมมากับตัวเครื่องเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นตัว แฟกโวลต์นะครับ ขนาดสัก เก้า แอมป์อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูทั้งการเปรียบเทียบระหว่างตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับกับตัว เก้าเก้าเก้า ด้วยและอย่างการใช้งานแบตเตอรี่นะครับขนาดที่เป็นทั่วไปกับตัวแบตเตอรี่ขนาด กับแบตเตอรี่ที่เป็นตัวให้พลังงานสูงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคลิปนะครับ ก่อนไปใช้งานนะครับเรามาดูตัวมือจับของเขานะครับตัวนี้จะมีความยาวมากกว่าของตัว เก้าเก้าเก้า ด้วยนะครับถ้าเราเทียบดูนะนี่ครับ จะยาวกว่านะทำให้เราจับได้ถนัดกว่าเวลาใช้งานนะครับ นี่ครับถ้าเทียบมือจับดูนะครับจะเห็นว่าของตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเนี่ยตัวนี้จะมีมือจับที่ยาวกว่า ลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมตัวเครื่องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบตั้งแต่ระบบ ขันสกรูนะครับเจาะแล้วก็เจาะกระแทกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เรามาทดสอบการใช้งานในโหมดแรกนะครับก็คือโหมดตัวเลขหรือว่าเป็นระบบคลัตช์ของเขานะครับเราสามารถปรับคลัตช์ตามที่เราต้องการใช้งานได้นะซึ่งคลัตช์เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับความเร็วรอบทั้งสามความเร็วรอบได้เลยนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ระบบคลัตช์ของเขาเนี่ยก็จะตามความเร็วรอบด้วยนะครับอย่างตัวนี้เป็นระดับที่หนึ่งความเร็วรอบ ที่หนึ่งนะครับลองดูนะครับ ยิ่งความเร็วรอบต่ำแรงบิดเขาก็จะสูงนะครับสามารถยิงสกรูเนี่ย ได้จนเกือบสุดเลยเห็นไหมครับแต่ถ้าเราปรับมาที่ความเร็วรอบที่สองนะครับ แล้วใช้ คลัตช์ระดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับลองดูระดับสกรูนะ ถัดมาความเร็วรอบที่สามนะครับความเร็วรอบจะเร็วขึ้นแต่ว่า แรงบิดก็จะต่ำลงมานะครับ นี่ไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะเรียงกันไปแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะปรับระบบคลัตช์เนี่ยระดับสอง สาม สี่ไปจนถึงระดับที่สิบเอ็ดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงไล่ให้ดูนะครับ นี่นะครับผมใช้นะครับระบบคลัตช์จนถึงแค่ประมาณระดับที่หกที่เจ็ดนะครับตัวสกรูเนี่ยก็ยิงได้จนจมแล้วนะครับเห็นไหมครับมันก็จะไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะเผื่อว่าท่านใดจะใช้สว่านตัวนี้ในการยิงสกรูก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของระบบคลัตช์ของเขานะครับ
มาดูในส่วนของโหมดการเจาะบ้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นโหมดที่อเนกประสงค์ที่สุดแล้วก็ใช้งานที่บ่อยที่สุดนะครับสำหรับสว่านไร้สาย สาม ระบบนะครับในส่วนของการเจาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับต่างๆผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแรงบิดที่เขาให้มารวมถึงความเร็วรอบทั้งสามระดับนะครับของเขาเนี่ยก็มีให้เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานได้นะอย่างตัวนี้เห็นไหมครับเจาะไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยก็สามารถเจาะได้เลย อีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดอาจจะยังไม่ทราบนะครับในการใช้งานสว่านนะครับยิ่งเราใช้ความเร็วรอบสูงนะครับแรงบิดเขาเนี่ยก็จะต่ำนะครับแต่ถ้าเราใช้ความเร็วรอบที่ต่ำนะอย่างตัวอย่างตัวนี้เขาจะมีความเร็วรอบให้เราเลือกใช้ถึงสามระดับนะครับถ้าเราใช้ความเร็วรอบที่หนึ่งเนี่ยแรงบิดที่ได้มันก็จะสูงขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราใช้งานในงานหนักเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นความเร็วรอบต่ำๆนะครับมันจะสามารถใช้งานในการเจาะโดยที่เครื่องเนี่ยจะไม่มีการตัดการทำงานของตัวมอเตอร์นะครับ อีกอย่างในเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับของเขาเป็นตัวมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะน้อยกว่าพวกที่เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่แล้วนะครับผม แต่ต้องบอกว่าการใช้งานที่เราใช้งานหนักๆ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องนานๆนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความร้อนเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานไปแล้วนะครับ แล้วตัวเครื่องเกิดความร้อนอ่า ขึ้นสูงนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการหยุดพักนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการลดความร้อนหรือลดอุณหภูมิของตัวตัวเครื่องของเขาด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการเจาะผมบอกเลยว่าสามารถเจาะได้หมดนะครับ เพราะว่าสว่านตัวนี้แรงบิดที่ให้มารวมถึงความเร็วรอบนะครับ เจาะได้อย่างสบายอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปใช้ในการยิงสกรูนะครับ แบบนี้นะนะครับ จะเห็นว่าความแรงในการยิงเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับ แล้วก็ต้องเลือกความเร็วรอบให้เหมาะสมด้วยนะ อย่างที่ผมใช้ความเร็วรอบระดับสามอ่ะ มันทำให้หัวสกรูเนี่ยขาดเลยนะครับ ตัวแกนเนี่ยขาดไปเลย แต่ถ้าลดลงมาเป็นระดับสอง ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะยิงได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วลองสังเกตดูนะครับ ระบบการตัดการทำงานเกี่ยวกับการหมุนของตัวเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้ดีนะครับ เวลาเรายิงสกรูไปจนสุดแล้วมันเกิดการสะบัดเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องเขาจะตัดการทำงานให้ มาเรามาดูในโหมดของการเจาะกระแทกนะครับ หรือว่าการเจาะปูนนะครับ เพื่อฝังพุกต่างๆกันบ้าง ตัวนี้ผมทดสอบใช้ดอกขนาดใหญ่เลย เป็นดอกขนาด สิบสอง มิลเลยนะครับ ใส่พุกนะครับ ขนาด สิบสอง มิล เป็นพุกเหล็กนะครับ นี่ครับ ผมก็ใช้ โหมด เจาะกระแทกนะครับ ความเร็วระดับสามเลยนะครับ ในการเจาะ จะเห็นว่าสามารถเจาะได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ งานในบ้านของเราเนี่ยคงไม่ได้เจาะนะครับ พุกเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้มันเป็นพุกตัวใหญ่เลยที่สำหรับในงานยึดนะครับ วัสดุเกี่ยวกับงาน ต่อเติมงานก่อสร้างได้เลยนะครับ เป็นดอกขนาด สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็เจาะกับปูนที่เป็นลักษณะปูนคอนกรีตนะครับ ไม่ใช่พวกเป็นผนังอิฐมอญ อิฐมวลเบา อิฐบล็อกนะครับ อันนี้เป็นปูนคอนกรีตเลย นะครับ จะเห็นว่าสามารถเจาะได้อย่างสบายนะครับ ดังนั้นท่านใดจะใช้สว่านตัวนี้เนี่ยในการเจาะลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าสามารถเจาะได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เป็นพวกสว่านโรตารี่ก็ได้นะ ถ้า ถ้าใช้เป็นดอกสักประมาณ สิบสอง มิลอย่างที่ผมเจาะให้ดูเนี่ยครับ เจาะได้อย่างสบายนะครับ หายห่วง อีกหนึ่งตัวนะที่ผมจะทดสอบก็คือตัวดอกโคซอนะครับ ที่เป็นดอกที่เราใช้ในการเจาะเพื่อเดินท่อแอร์ต่างๆตัวนี้นะครับ ซึ่งวัสดุที่ผมทดสอบก็จะเป็นตัวอิฐมวลเบาครับ ตัวนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าบ้านสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นอิฐมวลเบาซะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หลายท่านชอบสอบถามมาก็คือว่าตัวผนัง Precast นะครับ ตัวนั้นนะผมไม่มีวัสดุที่เป็น Precast เจาะให้ดูนะครับ แต่ต้องบอกถ้าเป็นอิฐมวลเบาเนี่ยผมบอกเลยไม่เกิน สามสิบ วินะครับ สามารถเจาะได้อย่างสบายนะครับ ส่วนอีกตัวนึงที่ผมทดสอบก็จะเป็นตัว อิฐนะครับที่เป็นกั้นขอบทางเดิน ซึ่งว่าแข็งกว่าตัวอิฐมวลเบาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ผมใช้เวลาเจาะประมาณสัก นาทีกว่านะตัวนี้นะครับ ใช้เวลาเจาะนะครับ แล้วถ้าถามว่าสามารถเจาะ precast ได้ไหมผมบอกว่าสามารถผมว่าน่าจะเจาะได้นะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานกว่านะครับ อาจจะมากกว่า สาม นาที สี่ นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าผมไม่มีวัสดุที่จะเจาะให้ดูจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบตัวนี้ดีกว่านะครับ เป็นตัวสว่านเจาะดินนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบเอามาใช้ในงาน ดี ไอ วาย เป็นประจำเลยในการเจาะดินเพื่อที่จะทำงานสร้างงาน ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้ผมก็มาใส่ดอกขนาด หก นิ้วนะครับ ซึ่งจะยาวอยู่ประมาณสัก แปดสิบ เซนนะ ตัวนี้นะครับ ดอกนี้ ผมก็ใช้ทดสอบในการเจาะเลยครับ ต้องบอกว่าแรงเนี่ยถือว่าดีมากๆนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง แรงบิดต่างๆ หรือว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยถือว่านิ่มเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการตัด การทำงานของตัวมอเตอร์ในการเจาะด้วย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าดินในช่วงนี้นะครับ มันเป็นดินช่วงหน้าฝนนะครับ ดังนั้นดินก็จะเป็นดินอ่อนนิดนึงนะครับ ก็จะสามารถเจาะได้สบายนะครับ แต่ที่ผมจะต้องการทำให้ดูก็คือผมจะเปรียบเทียบ กับตัว DCD เก้าเก้าเก้า ให้ดูด้วยนะครับ ว่าความแตกต่างของแรงบิดของสองตัวนี้ จะต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะถ้าเป็นตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ เจาะดิน ใช้ดอก หก นิ้วนะครับ ลึกอยู่ประมาณ แปดสิบ เซนเนี่ย คือต้องบอกไม่มีปัญหานะครับสำหรับดินลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินแข็งเนี่ย ผมเคยเจาะนะครับ ถ้าใช้ เก้าเก้าเก้า เจาะได้ แต่ว่าอาจจะนะครับช้ากว่านี้นะครับ โดยแบตที่ผมใช้ก็จะเป็นแบต Power Stack นะครับ ขนาด ห้า แอมป์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ เปรียบเทียบกับตัว DCD เก้าเก้าเก้า กันนะครับ โดยใช้ดอกขนาด หก นิ้ว ความลึก แปดสิบ เซนนะครับ อันนี้ลองดูเลยนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการกดแล้วก็แรงกดต่างๆเนี่ย ที่จะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ระดับการกดก็คือความเร็วรอบระดับที่หนึ่งเลยครับ เพื่อให้ใช้แรงบิดที่สูงที่สุด ต้องบอกว่าความแตกต่างเนี่ย แทบจะไม่เห็นนะครับ DCD เก้าเก้า เนี่ยก็แรงเพียงพอเลยครับ ที่จะใช้กับดอก หก นิ้วได้ ผมก็เลยมาทดสอบกับตัวดอกขนาด สิบ นิ้ว เพราะว่าผมเคยจำได้ว่าเคยใช้ DCD เก้าเก้า เจาะดอก สิบ นิ้วนะครับ แล้วมัน เหมือนว่ามีการตัดของตัวมอเตอร์อยู่นะครับ ผมก็เลยมาใช้กับตัว ดี ซี ดี ไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นดอกขนาด สิบ นิ้วนะครับ ความลึก แปดสิบ เซนเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าความแรงของตัวเครื่องเนี่ย คือว่าแรงมากๆนะครับ แล้วก็การทำงานนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการตัดการทำงานเลย สามารถเจาะพรวดเดียวเนี่ยลงไปจนสุดปลายดอกได้เลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว DCD หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เก้าเก้าเก้า นะครับ จะอยู่แรงบิดที่ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันอยู่นะครับ ผมก็เลยจะพามาเปรียบเทียบดอก สิบ นิ้วระหว่าง เก้าเก้าเก้า กับตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผมขอเร่ง speed ด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ จะเห็นว่าตัว DCD เก้าเก้า เนี่ยจะมีอาการนะครับ มีการกระตุกหรือว่ามีการตัดการทำงานของมอเตอร์อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าดอกมันใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว DCD หนึ่งพันเจ็ด เนี่ยจะเห็นว่าเขาสามารถเจาะไปได้รวดเดียวเลย เพราะว่าแรงบิดเขาสูงกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่เราจะสังเกตเห็นได้จาก เก้าเก้าเก้า และ หนึ่งพันเจ็ด นั่นเองนะครับ ถ้าเรายิ่งใช้ดอกขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเราใช้แบตเตอรี่ที่เป็นแบตขนาด ห้า แอมป์ ธรรมดาทั่วไปกับแบตเตอรี่ที่เป็น power stack นะครับ ความแตกต่างในการใช้งานนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเหมือนกัน เพราะว่าตัว power stack เนี่ยเขาจะมีการจ่ายพลังงานที่เยอะกว่านะครับ ดังนั้นมันจะทำให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าในการใช้งาน แต่ถ้าเป็น ห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ ก็สามารถเจาะได้ แต่ว่าเวลาเจาะไปแล้วก็จะเห็นว่าตัว ตัวเครื่องก็จะมีการตัดการทำงานอยู่เป็นช่วงๆนะครับ ดังนั้นการใช้งานเราก็ควรเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะสมด้วยว่าถ้าใช้งานหนักเราก็ควรใช้แบตเตอรี่ ที่ให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็พามารีวิวนะครับ เป็นข้อมูลเท่านั้นนะครับ เผื่อท่านใดเนี่ยอยากจะ ได้สว่านไร้สาย สาม ระบบแรงๆสักตัวหนึ่งครับ ตัว DCD หนึ่งพันเจ็ด ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แรงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับการใช้งานนะครับ ดังนั้นท่านใดสนใจก็ลองดูเป็นข้อมูลที่จะนำไปใช้งานได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พามารีวิวนะครับ ตัวเครื่องแล้วก็การทดสอบต่างๆนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่สามารถนำไปใช้งานหรือว่าตัดสินใจในการเลือกซื้อสว่านสักตัวได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ